ชมพู่ก่อนบ่ายยกมือขอโทษ สอนจียอนพูดคำหยาบคาย วอนอย่ามองตลกต้องหยาบทุกคน ชมพู่ก่อนบ่ายขอโทษ ที่คนมองตนเป็นคนสอนจียอนพูดคำหยาบ บอกมีเตือนอีกฝ่ายแล้ว ตอนนี้เครียด พยายามจะสอนน้องให้ดีขึ้น ย้ำสัมพันธ์อุ้มบอลยังรักกันดี หลังจากที่นักแสดงสาวหน้าหมวยสัญชาติเกาหลีอย่างจียอน เจอดราม่าถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเล่นมุกที่หยาบคายเกินงาม ไม่น่ารักเหมือนเมื่อก่อน งานนี้หลายคนก็เลยโยงประเด็นไปที่เพื่อนซี้อย่างสาวชมพู่ทันสิตาหรือชมพู่ก่อนบ่าย ว่าเป็นคนสอนจียอนเล่นมุกตลกที่ขำไม่ออกแบบนี้นั่นเอง โดยล่าสุด 4 กุมภาพันธ์ 2560 สาวชมพู่ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเรื่องดราม่าจียอนก็ได้คุยกับน้องบ้างแล้ว จริงๆ เราไม่ได้เจอน้องนานแล้วเหมือนกัน แต่ก่อนจะเป็นข่าวออกมาเราได้ดูรายการที่เขาแชร์ลิงก์กัน เราเองก็รู้สึกเหมือนกัน ก็เลยโทรไปคุยกับน้องว่าไม่ต้องเล่นมุกแบบไม่สุภาพแล้ว ถ้าเปลี่ยนบ้างก็ดี เราก็พยายามบอกน้องว่าคำบางคำมันเล่นกับพวกเราได้ แต่พอไปเล่นกับคนอื่น เขาอาจจะไม่เข้าใจเรา เราก็พยายามค่อยๆเตือนน้องเรื่อยๆ แต่เราก็พอรู้ว่าเดี๋ยวนี้มันต้องมีข่าวแบบนี้ออกมาแน่ๆ ก่อนอื่นเราต้องขอโทษก่อนก็แล้วกัน ถ้าคนเข้าใจว่าเราทำให้น้องดูไม่น่ารัก แต่ยังไงเราก็เป็นพี่สาวที่เป็นห่วงน้องและบอกน้องเรื่อยๆ จริงๆ เขาเรียนภาษาไทยมานานแล้ว แต่คำที่ลึกๆ ยากๆ บางทีเขาไม่ค่อยเข้าใจว่าคืออะไร นอกจากนี้ชมพู่ยังบอกว่าตนยอมรับว่าเครียดมากที่คนมองว่าตนเป็นคนสอนจียอนพูดไม่ดี ตนเครียดมากที่คนมาลงกับตน แต่ก็ไม่เป็นไร คนน่าจะเข้าใจอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าตนก็พยายามปรับที่ตัวเอง และตนจะคอยบอกจียอนและทำภาพจียอนให้ดีขึ้น ทางด้านของจียอนเขาว่ายังไงบ้าง โดยสาวชมพู่เผยถึงเรื่องนี้ว่า เขาบอกว่าพี่ผู้อย่าคิดมาก พี่ผู้ไม่ได้ผิดเลย หนูต้องระวังตัวเองด้วยแหละ เขาไม่ค่อยเครียด แต่เราบอกว่าเครียดหน่อยก็ได้ คือจีอาจจะมองว่าเป็นข่าวเฉยๆ แต่คนไทยอาจจะมองว่ามันดูแรง ถ้าเกิดไม่แก้ตอนนี้ ถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเป็นปมที่หนาขึ้น ในส่วนของดราม่าครั้งนี้มันทำให้วงการตลกดูแย่ไหม ว่าตลกต้องหยาบคาย ซึ่งสาวชมพู่ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ไม่ถึงขนาดนั้น ตลกสุภาพก็มีเยอะ ปกติเราไม่ได้เล่นหยาบตลอดเวลา เราก็ดูลักษณะงาน แต่ทีนี้ด้วยความเข้าใจในการสื่อสารอาจจะเข้าใจกันคนละแบบ ต้องขออธิบายให้มากขึ้น เมื่อวานก็เพิ่งคุยกันเอง เขาก็บอกว่าต่อไปอะไรที่คนวางให้เราเล่น เราก็จะไม่เล่นแล้ว คือช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะว่าต่างคนต่างมีปัญหาของตัวเอง ในกลุ่มที่เริ่มทำธุรกิจส่วนตัวกัน มีมุมครอบครัวของตัวเอง การเจอกันเลยลำบาก แต่เรายังสลับเจอกันตลอด ถ้าเรากับจียอนว่างก็จะเจอกัน ถ้ากับอุ้มว่างก็จะเจอกัน ความเป็นเพื่อนมันไม่แตกหรอกค่ะ อาจจะไม่ได้เจอกัน แต่ความเป็นห่วงมีตลอด ในส่วนของเพื่อนซี้อย่างอุ้มลักขณาสาวชมพู่เผยว่า เจอบ่อยๆ เราจะเป็นเหมือนคนกลางที่เชื่อมตรงนั้นตรงนี้ เราอยากให้ทุกคนคุยกันกับอุ้มล่าสุด เขาน่าจะใช้ธรรมะช่วย และเขาก็ยิ้มขึ้นได้ พยายามให้เรื่องมันเงียบๆ เดี๋ยววันหนึ่งก็ผ่านไป เขาเริ่มกลับมารับงานแล้ว ตอนนี้จิตใจของอุ้มดีขึ้น หัวเราะได้เหมือนเดิมแล้ว ชมพู่ก่อนบ่ายยกมือขอโทษ สอนจียอนพูดคำหยาบคาย วอนอย่ามองตลกต้องหยาบทุกคน ชมพู่ก่อนบ่ายขอโทษ ที่คนมองตนเป็นคนสอนจียอนพูดคำหยาบ บอกมีเตือนอีกฝ่ายแล้ว ตอนนี้เครียด พยายามจะสอนน้องให้ดีขึ้น ย้ำสัมพันธ์อุ้มบอลยังรักกันดี หลังจากที่นักแสดงสาวหน้าหมวยสัญชาติเกาหลีอย่างจียอน เจอดราม่าถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเล่นมุกที่หยาบคายเกินงาม ไม่น่ารักเหมือนเมื่อก่อน งานนี้หลายคนก็เลยโยงประเด็นไปที่เพื่อนซี้อย่างสาวชมพู่ทันสิตาหรือชมพู่ก่อนบ่าย ว่าเป็นคนสอนจียอนเล่นมุกตลกที่ขำไม่ออกแบบนี้นั่นเอง โดยล่าสุด 4 กุมภาพันธ์ 2560 สาวชมพู่ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเรื่องดราม่าจียอนก็ได้คุยกับน้องบ้างแล้ว จริงๆ เราไม่ได้เจอน้องนานแล้วเหมือนกัน แต่ก่อนจะเป็นข่าวออกมาเราได้ดูรายการที่เขาแชร์ลิงก์กัน เราเองก็รู้สึกเหมือนกัน ก็เลยโทรไปคุยกับน้องว่าไม่ต้องเล่นมุกแบบไม่สุภาพแล้ว ถ้าเปลี่ยนบ้างก็ดี เราก็พยายามบอกน้องว่าคำบางคำมันเล่นกับพวกเราได้ แต่พอไปเล่นกับคนอื่น เขาอาจจะไม่เข้าใจเรา เราก็พยายามค่อยๆเตือนน้องเรื่อยๆ แต่เราก็พอรู้ว่าเดี๋ยวนี้มันต้องมีข่าวแบบนี้ออกมาแน่ๆ ก่อนอื่นเราต้องขอโทษก่อนก็แล้วกัน ถ้าคนเข้าใจว่าเราทำให้น้องดูไม่น่ารัก แต่ยังไงเราก็เป็นพี่สาวที่เป็นห่วงน้องและบอกน้องเรื่อยๆ จริงๆ เขาเรียนภาษาไทยมานานแล้ว แต่คำที่ลึกๆ ยากๆ บางทีเขาไม่ค่อยเข้าใจว่าคืออะไร นอกจากนี้ชมพู่ยังบอกว่าตนยอมรับว่าเครียดมากที่คนมองว่าตนเป็นคนสอนจียอนพูดไม่ดี ตนเครียดมากที่คนมาลงกับตน แต่ก็ไม่เป็นไร คนน่าจะเข้าใจอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าตนก็พยายามปรับที่ตัวเอง และตนจะคอยบอกจียอนและทำภาพจียอนให้ดีขึ้น ทางด้านของจียอนเขาว่ายังไงบ้าง โดยสาวชมพู่เผยถึงเรื่องนี้ว่า เขาบอกว่าพี่ผู้อย่าคิดมาก พี่ผู้ไม่ได้ผิดเลย หนูต้องระวังตัวเองด้วยแหละ เขาไม่ค่อยเครียด แต่เราบอกว่าเครียดหน่อยก็ได้ คือจีอาจจะมองว่าเป็นข่าวเฉยๆ แต่คนไทยอาจจะมองว่ามันดูแรง ถ้าเกิดไม่แก้ตอนนี้ ถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเป็นปมที่หนาขึ้น ในส่วนของดราม่าครั้งนี้มันทำให้วงการตลกดูแย่ไหมว่าตลกต้องหยาบคาย ซึ่งสาวชมพู่ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ไม่ถึงขนาดนั้นตลกสุภาพก็มีเยอะ ปกติเราไม่ได้เล่นหยาบตลอดเวลา เราก็ดูลักษณะงาน แต่ทีนี้ด้วยความเข้าใจในการสื่อสารอาจจะเข้าใจกันคนละแบบ ต้องขออธิบายให้มากขึ้น เมื่อวานก็เพิ่งคุยกันเอง เขาก็บอกว่าต่อไปอะไรที่คนวางให้เราเล่นเราก็จะไม่เล่นแล้ว คือช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะว่าต่างคนต่างมีปัญหาของตัวเอง ในกลุ่มที่เริ่มทำธุรกิจส่วนตัวกัน มีมุมครอบครัวของตัวเอง การเจอกันเลยลำบาก แต่เรายังสลับเจอกันตลอด ถ้าเรากับจียอนว่างก็จะเจอกัน ถ้ากับอุ้มว่างก็จะเจอกัน ความเป็นเพื่อนมันไม่แตกหรอกค่ะ อาจจะไม่ได้เจอกัน แต่ความเป็นห่วงมีตลอด ในส่วนของเพื่อนซีอย่างอุ้มลักขณาสาวชมพู่เผยว่า เจอบ่อยๆ เราจะเป็นเหมือนคนกลางที่เชื่อมตรงนั้นตรงนี้ เราอยากให้ทุกคนคุยกันกับอุ้มล่าสุด เขาน่าจะใช้ธรรมะช่วย และเขาก็ยิ้มขึ้นได้ พยายามให้เรื่องมันเงียบๆ เดี๋ยววันหนึงก็ผ่านไป เขาเริ่มกลับมารับงานแล้ว ตอนนี้จิตใจของอุ้มดีขึ้น หัวเราะได้เหมือนเดิมแล้ว